มีจริงๆก็มีนะความรักมันก็มีทั้ง happy บ้างทะเลาะกันบ้างอะไรช่วงนี้ผมจะทำงานหนักครับช่วงนี้คือผมไปจริงจังกับละครคือหนักมากอะไรเงี้ยครับ ก็ จะไม่ค่อยคนก็จะไม่ได้เห็นผมอัพนั่นอัพนี่เลยครับเพราะว่าผมก็ถ่ายละคร4วันเลยครับอีก3วันผมก็จะไปเรียนแบบหนักมาก
แต่จริงๆเรายังคุยกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็คุยกันอยู่ครับคุยกันอยู่ครับก็ยังเหมือนเดิมครับ
มันน้อยลงไหมมันน้อยลง
มันก็คือทุกอย่างมันก็ยังเหมือนเดิมครับไอ้น้อยลงเนี่ยอาจจะเป็นการ
การเจอกัน
ที่ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยอาจจะได้เห็นนู่นนี่นั่นน้อยลงเลยเพราะว่าผมก็จะมา ทางแบบว่าการทำงานเนี่ยมากขึ้นคือมันก็ไม่ผมยังไม่ได้เลิกหรือว่าอะไรนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวอะว่าจะต้องเลิกไม่เลิกอะไรยังไงแล้วต้องไปกลัวคุณพ่ออะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วผมว่า ความรักครั้งนี้เป็นความรักของผมกับเบสอะถ้ามันมีวันหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นผมว่าพ่อแม่เขาคงเข้าใจอะไร